ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้เย็นนี้ผมจะพามาทำอาหารเหนือ ลาบหมูดิบนะครับ หมูนี่ก็ไปลาบแล้วก็ใส่เลือดลงไป นี่ก็เป็นเครื่องในหมู มีหนังหมู ตับหมู ไส้หมู กระเพาะหมู แล้วก็ไส้ใหญ่หมูครับ ลาบหมูคนเหนือนี่เขาต้องใส่นี่ขาดไม่ได้คือมะแขว่น นี่ครับคือมะแขว่น พริกที่ผมไปซื้อมาเนี่ย เขาทำสำเร็จรูปมาละ แต่ผมว่ามันขาดมะแขว่นมะแขว่นเขาใส่น้อยเกินไป ผมก็เลยเอามะแขว่นเนี่ย ไปคั่วนะครับคั่วทั้งกิ่งทั้งก้านมาเลยคั่วไฟ อ่อนๆแต่คั่วจนดำ คั่วมาเป็นอย่างนี้ ใส่ตะไคร้ด้วยแล้วก็ใส่เม็ดผักชีด้วย มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ วิธีทำลาบหมูก็ เลือดหมู ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยพริก ลาบ พริกลาบพวกนี้มันต้องเผ็ดหน่อยนะครับ ใส่พริกลาบลงไปแล้ว ก็ตามมาด้วยมะแขว่นที่จริงเขาใส่มาแล้วแต่เขาใส่น้อย ผมใส่มะแขว่นเพิ่มไป ตามด้วยเกลือ ลาบพวกนี้ต้องเกลือเป็นหลักครับน้ำปลาในห้ามเด็ดขาด ตัก หมู ที่ลาบ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแค่นี้พอได้กินไม่หมด ครับ แล้วทีนี้ก็คนให้เข้ากัน ก่อนที่จะใส่ เครื่องพวกนี้ต้องคนตรงนี้ให้เข้ากันหมดก่อน กลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นมะแขว่นเครื่องเทศนี่ออกดีครับ เผ็ดๆนะครับมันต้องเผ็ดๆ ใส่ผงชูรสลงไปหน่อย คนให้มันเข้ากันก่อน หอมหอมเครื่องเทศ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ใส่แล้วแต่เราจะชอบ ไส้หมู มันหมู ตับหมู ไส้ใหญ่ไส้เล็กใส่ลงไปเลย ครับ นี่ก็คนให้เข้ากัน เป็น ลาบหมูสูตรเมืองสูตรคนเหนือครับ ครับ นี่เสร็จแล้ว ก็ตามด้วยต้นหอมผักชี แล้วเขาก็มี ใบนี่ด้วยนะครับสะระแหน่กับ ใบผักแพรวผักไผ่ ผมลืมเอามีดมาเดี๋ยวผม ขยี้ใส่เลย ยี่ใส่เลย หอม อ้าวนี่เสร็จแล้วครับ ลาบหมู ลาบดิบหมูนะครับถ้าใครไม่ชอบกินดิบก็เอาไปคั่วได้ เอาไปคั่วไฟได้ถ้าใครกินดิบก็กินกับข้าวเหนียวก็กินได้เลย ครับเวลากินก็ ผักนานาชนิด กระถินผักอะไรก็ผักกาด ผักชีพวกนี้นะครับ กินได้เลย น้ำลายไหลแล้วครับเดี๋ยวเอาไปคั่วก็อร่อยนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลาบหมูดิบครับ